มามามา มายายจับให้เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาหนูหนูอัดวิดีโออยู่เหรอ
หนูไม่เออ
หนูไม่เออโอ้หนูก็เก่งเนาะ หนูก็ดูข้างนี้ของยายสิลูกอ่ะ เขาจะดูพวกแมวพวกสัตว์อะไรค่ะ อันยายหนูเอาเอาย้ายมาล้ำเขาเจ้าล้ำมาเนียน ก็ กระโดดแล้วก็ว่าเราอยู่ดีมีแห้งกับนั่นอยู่บัดนี้ล้ำผีฟ้าเนาะ บัดนี้มือมือวันแม่นั่นเลยโทรหา ก็เลย เลยว่ายายกินข้าวไป เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นไข่ เพิ่นฝันเพิ่นฝันว่า มีคนมาตีขาเรา เรายกขาบ่ขึ้นเลย คืนนั่นคนมาตีขาเราบอกว่าคือบอกว่าเอาแท้วางสิ บัดนี้ เราก็เลยว่าไปอีหยังบุของเรานี่แหละ อันก็เลยเอาอัน ก็เลยเพิ่นตอนนั้นที่เพิ่นมารับมันเพิ่นบอกว่าให้ไปเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับเฮียนกับหยังนี่ล่ะ ก็เลยเมื่อวานนี่ก็เลยเอาไปเอาเฮียนเฮียนเฮียนหลังที่เพิ่นนอนอยู่น่ะไปทำพิธีขายขายให้แล้วขายพร้อมนี้เมื่อวานนี่ หลวงพ่อซื้อให้ล้านหนึ่ง <laughs> เฮียนหลังอยู่ในบ้าน บ้านนี้ก็ พ่อจะซื้อให้แล้ว แม่แตนก็ซื้อคืนเพิ่นเลยเมื่อวานนี่ก็เอาเงินซื้อคืนคืนกันคืนแล้วบัดนี้ก็สิได้ทำบุญหาเฮียนได้บัดนี้ทำบุญให้เพิ่นอยากเพิ่นอยากได้บุญซุ้มที่ปู่ย่าตายายที่ลูกหลานนี่ยังที่เขาล่วงลับไปอย่างสินะเกี่ยวกันอยู่เด้พี่น้อง หันบ่เสียก็บ่แม่นเด้ยายหนูเพิ่นเพิ่นอยู่นำมานี่ มานี่หลังจากที่เว้าล้ำไปแล้วแล้วก็อยู่ดีมีแฮงเด้ แล้วก็บ่ได้มีมื้อคืนนี่แหละมื้อนั้นน่ะเราไข่มื้อวันแม่ ก็เลยไล่ ไล่สดจากลูกแล้วจากสารคามแล้วก็กลับมาหายายเลยเลี้ยวรถกลับมาหายาย ก็มานอนอยู่ซ้ำสูงก็ไปเฮ็ดเลี้ยงให้มันแล้วเมื่อวานนี่ บัดนี้มื้อวันที่สิบ สิบหกกับสิบเจ็ดสิเอาบุญเฮียน สิเอาบุญเฮียนหา หาตุ้นหาพ่อหา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คือสิยามมื้อแลงวันที่สิบหกเดือนสิตักบาตรจังหันโอ้บ่แม่นอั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 นตั้งบุญคุณเฮียน ตั้งบุญคุณเฮียนวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดยามมื้อเช้าก็ตักบาตรจังหัน ก็คือแล้วเพิ่นเฮ็ดเทื่อเดียวเลยเฮ็ดเฮ็ดปีเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายปีคือนั่นเด้เพิ่นได้เฮ็ดปีเดียว เสร็จเลย มามา นั่นแหละค่ะก็เลยสิได้ ก็เลยโทรเบาแอนนั่นแหละเมื่อคืนนี่ ก็สิได้ใช้เงินหลายบาทเติบอยู่เฮ็ดบุญ เฮ็ดอัน อันอันนั้นเพราะว่าเฮ็ดให้เพิ่นช่วงมันเศร้าเฮ็ดให้แม่นี่เลยว่ามื้ออื่น มื้ออื่นอยู่กับลูกแล้วมื้อฮื้อสิเมียยามมื้อเช้าแต่เช้าวันที่สิบหก เด็กน้อยก็สิแล่นไปแล่นมาจังซี่ล่ะสองคนนี่ จะเบิ่งขา คน คน โทษครับ อันบ่บ่ทันให้เบิ่งจักเที่ยเด้นี่มื้อนี้หัวแต่สิให้เบิ่งเที่ยเดียวนี่ ให้เบิ่งซะก่อนเบิ่งแล้วก็สิจัก สามสิบนาทีได้ยายลดแสงให้ก่อนแสงมันเยอะยายลดแสงให้ก่อนนะ แสงมันเยอะตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอเออนะเห็นไหม ได้แล้วนะ แม่นค่ะแนวแนวจังซี่น่ะย้ายย้ายหนูน่ะเป็นฮอดโรคตับไปโรงพยาบาลไปไปคลินิก ไปคลินิกหมอวิโรจน์อยู่กับนวลเนาะ เพิ่นบัดนี้ บ่ไหวเพิ่นเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นก็ส่งเข้าโรงพยาบาล กระนวลอยู่พระราชกระนวลพอเขาเราเขาเจ้าว่าเป็นโรคตับ ยายหนูน่ะ พอเป็นโรคตับแล้วบัดนี้กลับมาบ้าน กลับมาบ้านเด้บ่บ่นอน ก็คืดแล้วก็คืดแล้วก็จอย ได้ไปโรงพยาบาลมื้อนั้นได้ไข้หนาวอีกได้มาโรงพยาบาลซ้ำสูงเขาเจ้าว่าเป็นเป็น เป็นมันมีก้อนเนื้ออยู่ถุงท่อน้ำดี เอาคือว่าคือว่าคือกันบัดนี้ เป็นหลายอันหลายอย่างบัดนี้แล้วหมอลำมาใส่ ยายหนูบ่ได้บ่เป็นหยังเลยเซาเลยออกจากโรงพยาบาลมากับฟ้อนลั่นตานลั่นตานน้ำหมอลำเซา บัดนี้หมอก็นัดผ่าเด้ ว่าว่ามีถุงน้ำดีอยู่เนี่ยว่ามีก้อนเนื้ออยู่ตรงถุงน้ำดีนี่หมอนัดผ่า แต่ว่าผู้เพิ่นนับถืออยู่เนี่ยหมอลำทรงนี่เพิ่นบอกว่าไปเลยปทุมมาไม่ใช่หนูเลยซื้อปทุมมา ไปโลดไปเจ้าก็บ่ได้ผ่า เขานัดผ่าเราวันที่สามข่อยเตรียมของเตรียมหยังมานอนขอนแก่นอย่างดีนอนโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น พอมาแล้วมาส่องกล้องแล้วมันไม่มีอะไร เพราะว่าเราอยู่น้ำหมอลำมันอาจจะเป็น อะไรแปลงทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะ นั่นแหละ นี่แหละคือการที่อยู่กับหมอลำทรงหมอลำแบบ ทุกคนอยู่ พี่สาวข่อยก็อยู่ ยายหนูก็อยู่ เห็นว่าเวลาเมื่อนั้นลุงวิทย์ลุงวิทย์ไปไล่สดเห็นว่าเขาเจ้าจะเป็นนั่นแหละ อันนั้นคือ ยายหนูเพิ่นออกมานอนบ้านหลังใหม่เพิ่นบ่บอกผัวเพิ่นเขาเจ้าก็เลยผิดเอาโทษเราทำโทษเรา เราปวดต้นคออยู่ประจำ บีบนวดเราก็บ่เซาหลังจากหันมา หลังจากที่ล้ำมาแล้วนะเมื่อนั้นเราเซาเลยต้นคอเราบ่ปวด มันเป็นความเชื่อนะคะพี่น้อง ป้าหน่อย